สำหรับในช่วงนี้เชิญทุกท่านติดตามรับชมรายงานพิเศษเรื่องแนวทางการบริหารจัดการน้ำเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากในโครงการประชาสัมพันธ์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สำหรับ สถานการณ์ ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนภูมิพลนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ระดับ สองร้อยสิบเก้าจุดสองสาม เมตรระดับน้ำทะเลกลาง ซึ่งระดับน้ำณปัจจุบันเนี่ยมีน้ำใช้งานอยู่ประมาณแปดร้อย ยี่สิบล้านนะครับโดยประมาณนะครับซึ่งการระบายน้ำเนี่ยตั้งแต่ฤดูแล้งมาเนี่ยเราก็ระบายมาวันละหกล้านนะครับจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับและปัจจุบันก็ยังระบายวันละหกล้านลูกบาศก์เมตรอยู่นะครับ และในอนาคตก็ยังระบายวันละหกล้านนะครับจนกว่า ฝนเนี่ยจะตก ทั่วนะครับแล้วก็ความต้องการการใช้น้ำสำหรับอุปโภคบริโภคเนี่ยเริ่มมีน้ำเพียงพอโดยไม่ต้องพึ่งพาทางเขื่อนเนี่ยเราก็จะปรับแผนลดลง นะครับ ซึ่งในปีนี้ เดือนเมษายนเนี่ยมีน้ำเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เดือนพฤษภาคม มีเข้ามาประมาณจากต้นเดือนจนถึงวันนี้ประมาณห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรห้าสิบกว่าล้านนะครับซึ่งมันดีกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วมีเดือนเมษาเข้ามายี่สิบปีนี้เข้ามาสามสิบ นะครับซึ่งแนวโน้มในปีนี้ก็น่าจะดีน่าจะดีกว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็ ถามว่าน้ำเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะครับเขื่อนจะรับได้ไหมตอนนี้ปริมาตรของเขื่อนภูมิพลอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเนี่ยพร้อมที่จะรับน้ำได้ประมาณ เก้าพัน กว่าล้านนะครับ เก้าพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นถ้าตกเหนือเขื่อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับน้ำได้โดยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งถ้าตกเหนือเขื่อนเยอะๆเราก็มีน้ำที่จะเพียงพอในฤดูแล้งที่จะเข้ามาในปีหน้าก็คือปีหกสี่ครับปีหกห้านะครับ ก็คิดว่าเราต้องจับตาดูสถานการณ์ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับแต่แนวโน้มปีนี้ก็ยังคิดว่าน่าจะดีกว่าสองปีที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ